สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ เจนี่สวยสะดุดตานุ่งผ้าไหมไทย เข้าวัดทำบุญพร้อมด้วยมิกกี้และลูกสาว เป็นอีกหนึ่งคู่ดาราสามีภรรยาที่น่ารัก และรักกันมากๆสำหรับคู่ของเจนี่และมิกกี้ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ที่วันนี้มีลูกสาวน้องโนล่าวัย1 ขวบ มาเติมเต็มและสร้างสีสันให้กับครอบครัว จะเห็นว่าทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาหรือออกทริปต่างๆ จะเห็นพ่อแม่ลูกแท็กทีมไปด้วยกันเสมอ โดยเฉพาะภาพของการออกกำลังกาย ที่มีน้องโนล่าจะร่วมเฟรมคอยเป็นกำลังใจให้พ่อแม่เสมอ กับภาพล่าสุดที่เจนมี่และมิกกี้และน้องโนล่า3คนพ่อแม่ลูก ภาพที่ใครหลายคนเห็นแล้วต่างชมเปาะว่าอบอุ่นมาก กับการไปทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตและครอบครัว และที่โดดเด่นสะดุดตามากๆ นั่นก็คือชุดไทยที่เจนนี่สวมไปวัดนั่นเอง บอกเลยว่างดงามและเก๋ไก๋มากๆ เป็นชุดไทยที่สาวๆ หลายคนเห็นแล้วอยากใส่ตามด้วย ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้ครอบครัวของเจนมี่และมิกกี้ มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ